มาเล่าต่อ เมื่อกี้นี้ ลืมเล่าไปเรื่องสำคัญได้อย่างไงพี่น้อง ลืมไปว่ามโนกรรมเนี่ย บาปมากที่สุด แต่ไม่ผิดกฎหมายพี่น้อง อันนี้ก็จะตอบโจทย์ว่าทำไมคนเราเนี่ยจึงทำบาปได้มากที่สุด มากที่สุดก็เพราะว่า มโนกรรม อยู่ที่ความคิด เราเอาหลักฐานไหน ไป บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า คนนู้นคิดอย่างนี้มันอยู่ใน ความคิดของเขาไม่มีหลักฐานมาแสดงให้เห็น อันนี้ก็เรียกว่า จึงกลายเป็นเรื่องบาปที่สุด เพราะว่า ทำไปแล้วไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายเราคิดอยู่แต่ในใจของเรา หลายคนก็คิดแบบนี้ แต่นี่แหละ คือ บาปที่สุด พอ เราจะรู้ ก็ต่อเมื่อ เราตายไปแล้วอย่างเช่นพี่ตายไปแล้ว พี่พยาบาทแม่ปุ๊เนี่ยพี่น้อง เวลาตายไป เขาก็เอ่ยชื่อ บอกมาเลยว่าพี่ พยาบาลแม่เลี้ยง ที่จริงแล้ว พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจให้หลุดชื่อแต่มันหลุดไปแล้วก็ทำไงได้พี่น้อง <coughs> เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่ง ฉะนั้นแล้ว เราต้องระวังมากที่สุด ก็คือความคิด อย่าไปคิดชั่ว ด้วยการสำรวจตนเองซิว่า เรามี เรียกว่าความโลภความโกรธความหลงความพยาบาทอะไรอยู่ในจิตใจ หรือไม่ และยอมรับ และก็ขจัดมันออก พระนี่นะพี่น้องเวลาท่านพูดก็พูดแค่ ก็อย่าไปคิดมัน คือเวลาพูดนี่พูดง่าย แต่เวลาทำนี่ทำยาก ฉะนั้นแล้ว พี่ก็ เน้นเรื่องการล้างอนุสัยความโลภความโกรธความหลงเป็นสำคัญสำคัญกว่าการแผ่เมตตาเมื่อกี้นี้พี่ก็พูดไปแล้ว ฉะนั้น เมื่อมโนกรรม เป็นกรรมที่บาปที่สุด ไม่เหมือนกับวจีกรรม กับกายกรรม อย่างเช่นยายพวนเนี่ย บางทีเขาอาจจะพยาบาทพี่อยู่ แต่เขาไม่พูดออกมาให้พี่ได้ยิน อันนี้เป็นมโนกรรม ทันที แต่ว่าถ้าเขากำลังด่าพี่ให้พี่ได้ยิน ก็เป็นวจีกรรม หรือ บางทีมันก็เป็นทั้งมโนกรรมและวจีกรรม ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ คือในใจก็คิด ปากก็พูดด่าไปออกมาให้พี่ได้ยิน ก็เป็นทั้งสองอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว การทำวจีกรรมจึงไม่รอดการทำมโนกรรมไปพร้อมกันด้วย และ นั่นก็ ถ้าเป็นบาปกรรม ก็ได้บาปเยอะที่สุด ถ้าเป็นบุญกรรม ก็ได้บุญเยอะที่สุดเหมือนกัน เมื่อกี้นี้พี่ก็พูดถึงเรื่องการนั่งรถ เพราะฉะนั้น ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง มโนกรรม ไม่ผิดกฎหมาย คือเพราะตำรวจหาหลักฐานไม่ได้พี่น้อง ทีนี้กรรมที่เป็นมโนกรรม ที่น่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือการทำคุณไสยพี่น้อง คือทำของนี่เองเป็นมโนกรรม ถึงแม้ว่า เรา จะเรียกว่า ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างมโนกรรม แต่ แค่เราท่องคาถา ก็ผิดนะพี่น้อง เพราะในคาถานั้น เขาจะมีบอกว่าท่องไปเพื่ออะไร ถ้าท่องไปเพื่อได้บุญ เราก็ได้บุญ ถ้าท่องไปเพื่อการทำบาป เราก็ได้บาป เป็นมโนกรรมอย่างหนึ่ง ฉะนั้น เราหนีไม่พ้นการทำมโนกรรม ฉะนั้น เราก็ต้องล้างอนุสัย ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ จะได้สมองหยุดคิด นู่นคิดนี่ อยู่ในความสงบตลอดเวลา แล้วเราก็ จะมีมโนกรรม น้อยที่สุดนะพี่น้อง เมื่อเรามีมโนกรรมน้อยที่สุด เราก็ กายกรรมวจีกรรม เราก็น้อยตามไปด้วย เพราะว่ามนุษย์ทุกคนคิดก่อน ที่จะทำ พอคิดปุ๊บ บาปแล้ว ประมาณนี้ ยังไม่ทันทำ ก็บาป เพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะให้หยุดความคิดของเราได้ ก็คือการล้างอนุสัยความโลภความโกรธความหลงนี่แหละพี่น้อง ล้างออกไปให้หมดและเราก็จะ หลุดพ้นความคิด ที่เศร้าหมอง ความคิดเศร้าหมองก็คือกิเลสนี่เองพี่น้อง ฉะนั้น ความมีกิเลสก็เลยทำให้เป็นทุกข์นะพี่น้อง มันก็เป็นวงจรแบบนี้ของมัน ฉะนั้นแล้ว เราต้องสำรวจตนเองแม้ว่าเราจะไม่ด่าหรือไปทำร้ายใคร แค่มีมโนกรรมก็บาปและพี่น้องบาป ที่สุดด้วย เพราะ เราไม่ได้แสดงออกมาให้เขาเห็น แต่ว่าถ้าเขาจะ รู้ด้วยญาณของเขา ก็ รู้เอง อย่างเช่น วันก่อน วันพฤหัสนี่พี่น้อง วันพุธพี่ก็ เดินยายพวน ไปสั่งลูกชิ้น แล้วเขาก็เห็นพี่ เขาก็ บอกว่า เนี่ยกินหมูหมา กาไก่คือเขาตั้งใจ จะให้พี่เนี่ย เหมือนกับว่า ไปกินเนื้อหมาอย่างนั้นพี่น้อง แต่พี่ก็ไม่สนใจเพราะว่า พี่ก็อิ่มแล้ว วันพุธเนี่ยกินของไปเยอะ ก็อิ่ม พออิ่มแล้วก็ไม่ต้องไปกินลูกชิ้นอีก แต่ไม่เหมือนวันพฤหัส ซึ่งวันพฤหัสเนี่ย พี่ต้องไป กินข้าว ที่อยุธยา <coughs> ก็สั่งมา ข้าวเหนียว2 ห่อ แล้วก็ ตับปิ้ง4 ไม้ แล้วก็มีลูกชิ้นอีก2 ไม้ น้ำเปล่า ก็อิ่มนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว การทำมโนกรรม บาปที่สุด และ หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เมื่อเราพยาบาทใครแล้ว เราก็ต้องมีมโนกรรมต่อคนนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้น สาเหตุนี้จึงทำให้ เรียกว่า ในบรรดาอนุสัยเจ็ดได้แก่ ความกังวลความหลงความโลภ ความเห็นแก่ตัว ริษยา ความโกรธและความพยาบาท พี่น้อง จึงกระทั่งว่านี่ก็คือความ ที่ความพยาบาทจึงอยู่นอก เรียกว่า อยู่ลำดับที่สูงสุด และก็เป็นรอบๆพอความพยาบาท มีมาแล้วปุ๊บ ต่อมาก็มีความกังวล ที่เพิ่มขึ้น มันก็จะ ทบไปทบมากลายเป็นความบาป มากขึ้น ฉะนั้นแล้ว เราก็หยุดนี่แหละความพยาบาท ด้วยการ ล้างอนุสัย ความโลภความโกรธความหลง และความพยาบาท ให้หมดสิ้นทุกอย่าง เมื่อมันหมดสิ้นแล้ว เราถึง ไม่เสี่ยงต่อการทำมโนกรรม อันเป็นกรรมที่บาปที่สุด และ แน่นอน คนเราก็คิดแบบนี้ว่าเอ้ยแค่ความคิดเอง ไม่ผิดกฎหมายหรอกพี่น้อง นั่นละไม่ผิดกฎหมาย แต่รู้ไว้ว่า บาปสุดแล้วพี่น้อง จึงไม่ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมมนุษย์จึงมีแต่ความบาป ก็เพราะว่า มีความพยาบาทอยู่ในใจของแต่ละคนพยาบาทคนนั้นมากคนนี้น้อยคนนู้นมากคนนี้น้อยก็แล้วแต่ พอรวมๆกันไปหลายคนความพยาบาทก็ เรียกว่า ทวีกำลังเพิ่มมากขึ้น เอาละพี่น้อง วันนี้พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ